สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับเป็นคลิปแรกของผมเลยนะฮะที่จะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่ง ที่เขาบอกว่า เป็นมาม่าหรือหม่าล่าที่ว่าทำความร้อนโดยที่เราไม่ต้องใช้เตาแก๊สนะฮะเพียงแค่เราเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วมันก็จะทำความร้อนของมันเอง มีปฏิกิริยาของมันเองนะฮะเดี๋ยวนี้นะฮะมาดูกันว่ามันคือตัวไหนแสดง หมาล่าหม้อไฟของเรานี่เองนะฮะที่ผมสั่งมาจาก Shopee นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ200 บาทนะฮะถ้าถูกสุดก็น่าที่เห็นน่าประมาณ 185 บาทหรือไงเนี่ยนะฮะแต่ว่าร้านเนี้ยผมเห็นว่ารสชาติมันมีหลายรสชาติดีแล้วรสชาติเนี้ยมันเป็นรสชาติที่น่าจะเผ็ดที่สุดเลยนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะเอามาก็คือเจ้าหมาล่าตัวนี้นี่เองนะฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มการรีวิวกันเลยนะฮะว่าตัวนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมบอกก่อนแล้วกันว่าอุปกรณ์ในนี้มีอะไรบ้างนะฮะเปิดฝามานะฮะก็จะมี อันนี้เป็นยาวๆนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรน่าจะเป็นช้อนหรือตะเกียบอะไรสักอย่างนี่นะฮะนี่นะทุกคนแล้วก็อันนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเส้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูอีกทีนึงเนาะแล้วก็อันนี้ผมมั่นใจน่าจะเป็นไอ้ซอสหม่าล่าที่เขาให้มาด้านในนะครับผมอันนี้จะเป็นหม้อที่เขาให้มาทุกคนสภาพแบบนิดนึงมันก็จะไม่ได้ว่าแข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะครับก็จะมีบุบแบบอะไรบ้างเพราะว่าเราสั่งมาจาก Shopee นะครับผ่านขนส่งมามันก็น่าจะ ทุเราดันทุรังอยู่นิดนึงแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ผงทำความร้อนนะฮะที่ว่าต้องใส่ไปด้านล่างแล้วก็เติมน้ำไปทำความร้อนขึ้นมาเลยทุกคน แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกหมูผัก อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะแต่เราไม่ได้เปิดดูนะครับผมก็เพิ่งซื้อมาลองครั้งแรก แล้วก็อีกซองหนึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น สารกันบูดหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเม็ดนะทุกคนมันเป็นผงๆนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ลองมาแกะดูอีกทีนึงนะครับเราไปเริ่มรีวิวกันเลยเรามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะซองนี้ก่อนนะครับทุกคนเห็นไหมฮะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเอาซองนี้ก่อนละซองนี้นะ น่าจะเป็นเส้นผมว่าน่าจะเป็นเส้น แกะออกมาเลยเส้นจริงครับทุกคน เดี๋ยวเราใส่เส้นไปก่อนเลยนะครับ ต่อไปก็ซองนี้นะครับทุกคนผมคาดว่าน่าจะเป็นพวกผักนะฮะที่ผมบอกไป ว้าวน่ากินมากเลยทุกคนดูสิ มันมีเนื้อมีผักมีแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นพวกเต้าหู้แผ่นเต้าหู้หรือเปล่าว้าวมีเห็ดด้วยครับทุกคนดูสินี่ฮะเห็ดแต่ว่าทุกอย่างมันจะแข็งนะครับทุกคนมันจะแข็งหมดเลยเหมือนกับว่าเขาทำให้มันแห้งมาเพื่อที่ว่าจะได้อยู่นานๆแต่ว่าผมอ่าน ที่ว่าผมอ่านมาเขาบอกว่ามันน่าจะอยู่ได้ประมาณ9 เดือนนะฮะทุกคน แล้วต่อไปนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะไอ้ซองเล็กๆที่ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นสารกันบูดหรือเปล่านะฮะทุกคนน้ำลายไหลแล้วฮะ แกะใส่ลงไปเลย ผมไม่กล้าใส่อะทุกคนเดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะ ผมกลัวว่ามันจะเป็น พวกสารกันบูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นเกลือนะทุกคนใส่ไปเถอะนะ ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่ มันคงใช่แหละ ผมขอชิมอีกทีนึง มันเป็นเกลือนะฮะทุกคน ต่อไปนะฮะเราก็จะเริ่ม ใส่ไอ้ซอสหม่าล่าตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้เลย แกะยังไงอ่ะ แกะไม่ออกนะครับทุกคนมันก็ค่อนข้างเหนียวอยู่นะฮะทุกคนสุดท้ายนะครับที่แกะผมก็แกะไม่ได้นะครับผมเลยต้องใช้กรรไกรช่วยนะครับทุกคน ตัดเลย นี่นะข้างในมันก็จะเหนียวเหนียวเลยนะฮะทุกคนเป็นสีแดงๆคือซอสหม่าล่านั่นเองนะฮะ แล้วก็บีบลงไปเลย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะทุกคนซูมเข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆเห็นไหมฮะทุกคน น่าจะเผ็ดน่าดู แต่ว่าข้างในมันยังไม่หมดอ่ะผมอยากให้มันออกมาให้หมดอ่ะแต่ผมขอแกะที่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นช้อนก่อนนะทุกคน เพื่อตักมันออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะเกียบนะครับที่เขาให้มาตะเกียบอันน้อยๆสำหรับกินหม่าล่านะครับ ขอวางไว้ตรงนี้ ก็มีทิชชู่ไหมด้วย <coughs> มีทิชชู่ไหมด้วยนะทุกคนนี่ฮะทิชชู่เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ก็เป็นช้อนของเขาที่เขาให้มานะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอตักซอสหม่าล่าด้านในออกมาให้หมด แท นี่นะฮะทุกคน หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างนะครับที่เขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นผมก็จะไปเริ่มเตรียมทำน้ำร้อนนะฮะทุกคนแต่ก่อนอื่นผมขอใส่น้ำเตรียมไว้ก่อนดีกว่า เพื่อจะได้ปิดฝาทันเนาะ มันก็จะมีขีดนะฮะทุกคนด้านข้างเราก็ใส่ไปเลย ใส่ให้ถึงขีดเลยนะฮะทุกคน ว้าวน่ากินมากเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเตรียมน้ำร้อนนะฮะทุกคนแท นี่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหม้อนะฮะที่ว่าให้เราเติมน้ำลงไปพร้อมกับใส่ซองเนี่ยลงไปนะฮะเพื่อที่ว่ามันจะทำปฏิกิริยาอะไรกันสักอย่างนี่แหละฮะเขาบอกว่ามันสามารถทำให้มันร้อนได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เตาแก๊สเลยนะทุกคน แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องฉีกมันก่อนนะฮะ ใส่ลงไปด้านล่าง แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่ามันสามารถจะทำให้มันร้อนได้นะครับทุกคน เราเริ่มใส่น้ำกันแล้วนะครับทุกคน แต่แดน ตอนนี้มันก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรขึ้นนะฮะทุกคนเราใส่น้ำลงไปแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจ มันก็ไม่ร้อนนะฮะทุกคน เดี๋ยวเรารอดูก่อนแป๊บหนึ่งว่ามันจะร้อนหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ก็ยังเย็นๆอยู่เลยนะทุกคนไม่มีความร้อนเลยอ่ะมันจะร้อนไหมอ่ะทุกคน ทุกคนมันพองแล้วครับทุกคน ทุกคนมันพองแล้วนะครับ อุ้ยทุกคนมันร้อนจริงๆด้วยผมขอใส่ลงไปเลยนะฮะ โอ้โหทุกคนมันร้อนมาก ผมไม่มั่นใจว่ามันต้องใส่ตรงด้านมันหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวผมขอปิดฝาก่อนนะทุกคน แล้วเราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนเปิดฝานะครับว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็รอก่อน15นาทีเรามาเจอกันใหม่ครับ ดูสิทุกคนเอาละครับทุกคนผ่านไปแล้วนะครับ15นาทีรวมกับตั้งไฟด้วยอะไรด้วยก็น่าจะเลยเวลาไปประมาณสัก 3-4 นาทีได้นะฮะทุกคนรวมแล้วก็น่าจะประมาณ19นาทีนะฮะที่เรารอมานะฮะได้เวลาที่เราจะเปิดด้านในแล้วนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย เอาละครับเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะฮะทุกคน ด้านในน่ากิน ว้าวทุกคน น่ากินมากเลยนะฮะนี่ก็คือ หม่าล่านะครับผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันจะทำความร้อนได้เองนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะคีบให้ดูนะว่าด้านในมันมีอะไรบ้างแต่ผมยังไม่ชิมนะฮะคลิปนี้ นี่นะครับมันก็น่าจะเป็นสาหร่ายวากามิแล้วก็เป็นชิ้นเนื้อเห็ดต่างๆนะครับแล้วก็เป็นซอสหม่าล่าของเรานี่นะทุกคน แล้วก็จะมีเส้นนะทุกคนที่เราใส่ไปหูเส้นมันน่ากินมากทุกคนเอาล่ะครับทุกคนคลิปนี้ก็ให้ทุกคนดูเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ติดตามในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะทุกคน อ่ะ แล้วมา เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับ ทั้งผมและก็ทั้งน้องโมน่าจะหิวกันแล้วนะฮะเพราะว่ากลิ่นตอนนี้มันหอมมากทุกคน เดี๋ยวผมจะขอตัวไปรับประทานแล้วลองชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงถ้ามันอร่อยหรือว่ามีคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะอย่างนี้ยังไงนะครับผมก็จะมาทำคลิป ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าชอบคลิปผมนะฮะก็ฝากกด ไลค์กดแชร์และกดถูกใจให้กับคลิปและช่องของเราทาง YouTube ด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนชอบหรืออยากให้ทำคลิปอะไรในคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนได้รับชมกันใหม่นะครับคลิปนี้ยังไงผมก็ขอตัวลาไปรับประทานเจ้าซุปหม่าล่าตัวนี้ก่อนนะฮะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนฝากด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ